สวัสดีครับ พบกับสื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาภาษาไทย เรื่อง คำกริยา ผู้จัดทำคุณครูโย คุณครูธนินท์รัฐ กฤษฉันทัชท์ ศิริวิศาลสุวรรณ โรงเรียนอนุบาลพระสมุทรเจดีย์นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย ก่อนที่จะมาเรียนรู้เรื่องคำกริยานะครับ ไปมาลาไหว้นะครับ วัฒนธรรมไทย ให้นักเรียนทุกคนประนมมือ และท่องบทวันทาครูโยพร้อมๆกันนะครับ กราบสวัสดีคุณครูธนินท์รัฐ และพระคุณของหนังสือ สิ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ อันมีค่าอเนกอนันต์แก่ข้าพเจ้า Let's go วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องคำกริยากันนะครับ คำกริยาหมายถึงอะไรนะ นักเรียนพอจะทราบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าไม่ทราบเดี๋ยวครูจะบอกนะครับ คำกริยาก็คือคำที่แสดงอาการ สภาพ หรือการกระทำของคำนามและคำสรรพนาม ซึ่งเป็นประธานของประโยค กริยาเนี่ยคือการแสดงออกในท่าทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือสิ่งของก็ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างกันว่าคำกริยามีอะไรบ้างนะ ในรูปเขากำลังทำอะไรเอ่ยเด็กๆ เดินไงครับ เดินนี่ก็ถือว่าเป็นคำกริยานะครับ แล้วผู้ชายกับผู้หญิงกำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลังไหว้นั่นเอง ไหว้ก็เป็นคำกริยานะครับ เพราะเป็นการแสดงท่าทางอาการนะครับ โอ้ หิวเลย เขากำลังกินนั่นเอง กินก็ถือเป็นคำกริยานะครับ โอ้ แพนกวินกำลังทำอะไรเอ่ย กำลังนอนนั่นเอง นอนก็ถือเป็นคำกริยาครับ เพราะทั้งหมดคือการแสดงท่าทางอาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของก็ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ เอ๊ะ แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าชนิดของคำกริยาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดด้วยกัน ลองทายก่อนดูซิ ทายในใจนะ ถ้าอยากรู้แล้วมาเรียนรู้กับครูโยเลยนะครับ คำกริยาชนิดที่1ก็คืออกรรมกริยา พูดตามครูโยนะครับอกรรมกริยานะครับ คำกริยาชนิดที่2ก็คือสกรรมกริยา พูดตามครูโยนะครับสกรรมกริยา คำกริยาชนิดที่3ก็คือวิกะตัตถกริยา พูดตามครูโยนะครับคำนี้อาจจะยากหน่อย วิกะตัตถกริยา ส่วนคำกริยาชนิดสุดท้ายนะครับ ชนิดที่4คือกริยานุเคราะห์ พูดตามครูโยนะครับ กริยานุเคราะห์ ทั้งหมดกริยามีทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ย มีทั้งหมด4ชนิดด้วยกันจ้ะเด็กๆ เรามาเริ่มเรียนรู้ชนิดแรกกันเลย คืออกรรมกริยา นี่แล้วอกรรมกริยามีอะไรนะ นักเรียนจำได้ไหม ถ้ามีออ่างอยู่ด้านหน้า มันคืออะแปลว่าไม่ นะ ออ่างบวกกับกรรม แล้วบวกกับกริยา แสดงว่าเป็นคำกริยาที่ ไม่ต้องมีกรรมมารองรับนั่นเอง หรือว่าไม่ต้องมีกรรม ในคำนั้นๆก็ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างคำบ้างมีอะไรบ้าง มีนอนหลับ นั่ง เดิน ป่วย หัวเราะ เพราะว่ามีความหมายด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ความหมายสมบูรณ์เข้าใจได้เลย เดี๋ยวครูโยจะยกตัวอย่างให้ดูเพื่อความชัดเจนนะครับ เช่น แก้วแตก คำว่าแก้วเป็นคำนาม แตกเป็นคำกริยา แก้ว ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค แตกคือกริยา ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะครับ แสดงว่าแตกเป็นกรรมกริยานั่นเอง มีความหมายสมบูรณ์เข้าใจได้เลย ต่อไปเพื่อน ตด เพื่อน ตด เพื่อนเป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ส่วนตดเป็นคำกริยา ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายเห็นไหมครับ ก็คือความหมายสมบูรณ์ เข้าใจได้เลย ต่อไปนะครับ น้องหาว น้องเป็นคำนาม ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค หาวเป็นคำกริยา เห็นไหมครับ ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย สามารถเข้าใจได้เลย ความหมายสมบูรณ์นะครับ สุดท้ายนะครับเธอเต้น เธอ เป็นคำสรรพนาม ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคเต้นเป็นคำกริยานะครับเห็นไหมครับไม่ต้องมีอะไรต่อท้ายเราก็รู้แล้วว่า เขาว่าเต้นอยู่แล้วไม่ต้องรู้ว่าเขาเต้นที่ไหนยังไงแบบนี้นะครับเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือความหมายสมบูรณ์เข้าใจได้เลยนะครับต่อไปเป็นคำกริยาชนิดที่สองก็คือสกรรมกริยาเมื่อกี้นี้อะไปแล้วอันนี้มาสะบ้างสกรรมกริยาคืออะไรนะสกรรมกริยาก็คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับอันนี้ครูโยเน้นเลยนะครับดอกจันไปเลย100ดอกนะครับคำกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับถ้าไม่มีกรรมมารองรับคือไม่ได้เลยนะครับ เช่น กินตักใส่ขับดื่มดมตีเล่นเป็นต้นนะครับจริงๆแล้วมีคำสกรรมกริยามากมายเลยนะครับในโลกใบนี้ อันนี้นักเรียนต้องตั้งใจนะครับถ้าไม่มีกรรมมารองรับจะไม่รู้ว่าสิ่งใดเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวครูโยจะยกตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูนะครับ เช่น พี่ เตะฟุตบอล พี่เตะฟุตบอล พี่เป็นประธาน เตะเป็นกริยา ฟุตบอลเป็นกรรมเพราะว่าฟุตบอลโดนพี่เตะนั่นเองถ้านักเรียนมาดูว่าสมมติว่าเราไม่มีคำว่าฟุตบอล เป็นพี่เตะเฉยๆแล้วเราจะทราบไหมว่าพี่เตะอะไรเราก็ไม่ทราบว่าพี่เตะอะไรอันนี้แหละ มันคือเตะเนี่ยเป็นคำสกรรมกริยาก็คือต้องมีกรรมมารองรับไม่งั้นเราจะไม่รู้นั่นเอง ต่อไปนะครับ นายกไปสนามบิน นะครับนายกเป็นประธานไปเป็นกริยาสนามบินเป็น กรรมนั่นเองเพราะว่าสนามบินโดนนายกไปนะครับคือโดนกระทำนะครับเรามาดูว่าถ้าสมมติว่าครูโยบอกว่านายกไปเฉยๆไม่มีกรรมมารองรับแล้วเราจะทราบไหมว่านายกไปไหนก็ไม่ทราบนะครับอันนี้เลยต้องมีกรรมมารองรับนั่นเอง สุดท้ายนะครับครูโยยกตัวอย่าง ครูโยสอนนักเรียน ครูโยเป็นประธานสอนเป็นกริยาส่วนกรรมเป็นนักเรียนถ้าเราย้อนกลับนะครับเป็นนักเรียน โดน นักเรียน ถูกสอนโดยครูโยนะครับอันนี้ก็คือเป็นย้อนกลับเราจะได้ รู้นะครับว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่ถูกต้องเพราะว่าอะไรเพราะว่านักเรียนเป็นกรรมนักเรียนโดนกระทำไงครับนะครับอันนี้เลยจะต้องมีกรรมมารองรับนั่นเองไม่งั้นก็จะไม่ทราบว่าครูโยสอนใครนะครับ ต่อไปนะครับเป็น คำกริยาชนิดที่3นะครับ อันนี้อ่านยากนิดนึงนะครับ คือวิกตัตถกริยา คือคำกริยาที่ต้องเติมเต็ม เพราะว่าถ้าไม่เติมเต็มก็จะไม่เข้าใจหรือมีความหมายไม่เข้าใจนั่นเองนะครับ เรามาดูความหมายกันดีกว่า คือคำกริยาที่ไม่มีเนื้อความในตัวเอง จะใช้เป็นกริยาของประธานตามลำพังไม่ได้ ต้องมีคำนาม หรือคำบุรุษสรรพนามตามหลัง ไม่ได้ตามหลังเพื่อเป็นกรรมนะครับ แต่ตามหลังเพื่อเติมเต็มและขยายให้มีความชัดเจน มักมีคำว่า อันนี้นักเรียนต้องจำนะครับ อันนี้ครูโยบอกเลยว่าต้องจำนะครับ เพราะว่าจะปรากฏในประโยคไทยค่อนข้างเยอะมากนะครับ เป็น เหมือน คล้าย เท่า คือ เกิด มี ปรากฏ เป็นต้นนะครับ อันนี้ครูโยยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำเหล่านี้นะครับ ถ้าเร็วๆก็คือเทคนิคการจำคือเป็นเหมือนคล้าย เท่าคือเกิด มีปรากฏ อันนี้ก็จะจำง่ายขึ้นนะครับเรามาดูตัวอย่างนะครับ คุณพ่อเป็นทหาร เห็นไหมครับ เป็นเนี่ยคือวิกตถกริยานะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่มีคำว่าทหาร ถ้าเราไม่มีคำว่าทหาร คุณพ่อเป็น แล้วเป็นอะไรล่ะ แต่นักเรียนอย่าลืมนะว่าทหารอันนี้ไม่ใช่กรรมนะ ทหารไม่ใช่กรรมนะ มันต่างกับสกรรมกริยานะ ต่อไป ตัวอย่างคือ เธอเหมือนดารา เหมือนคือวิกตถกริยา เพราะว่าถ้าครูโยบอกว่าเธอเหมือน แล้วเหมือนใครอะเราไม่รู้ว่าก็เหมือนดาราไง นี่คือเป็นที่มาว่าดาราไม่ใช่กรรมนะจ๊ะ เพราะว่าไม่โดนกระทำนั่นเอง ครูโยคล้ายยาย่า เห็นไหมครับ คล้ายคือวิกตถกริยานะครับ ส่วนยาย่าไม่ใช่กรรมนะ เพราะว่าไม่ได้โดนกระทำนะจ๊ะ สุดท้าย ครอบครัวมีความสุข เห็นไหมครับ มีคือวิกตถกริยานะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นคำกริยาชนิดที่4นั่นเอง ก็คือกริยานุเคราะห์ หรือเรียกว่าคำกริยาช่วยนะครับ นุเคราะห์มาจากคำว่าอนุเคราะห์นะครับ ก็คือช่วยเหลือนั่นเองคำกริยาชนิดนี้หมายถึงอะไร ก็หมายถึงคำกริยาที่อยู่หน้าคำกริยาหลัก เพื่อเสริมให้คำกริยาหลักมีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็ได้แก่คำเหล่านี้เลย ต้อง คง อาจ จวน ยัง โปรด ถูก โดน มัก นะครับ แต่จริงๆแล้วก็มีคำอีกมากมายเลยนะครับ สีน้ำเงินครูโยจะแทนกริยาช่วยนะครับ ส่วนสีชมพูครูโยจะแทนกริยาหลักนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่าง ข้อที่1นะครับ ครูโยกำลังไปโรงเรียน นักเรียนจะเห็นว่าสีน้ำเงินคือกริยาช่วย และสีชมพู คือกริยาหลักนะครับ ถ้าประโยคนี้ตัดสีน้ำเงินออกไป ก็คือครูโยไป โรงเรียน ความหมายก็ยังคงเดิมนะครับ แต่เรามีกริยาช่วยขึ้นมา ครูโยกำลังไปโรงเรียน แสดงว่าไปหรือยังครับ ยังไม่ไปนะครับ เพราะว่ากำลังไปนั่นเอง นักเรียนจำเอาไว้เลยง่ายๆ คือคำกริยาช่วย จะอยู่หน้าคำกริยาหลักเสมอ ต่อไปนะครับ พวกเธอต้องเขียนหนังสือ นักเรียนเรามาดูก่อนว่าคำกริยาหลักคืออะไร ก็คือเขียนนั่นเอง และคำกริยาช่วยก็คือต้องนะครับ ก็คือคำว่าต้อง คือสีน้ำเงิน ถ้าเรามาดูประโยค ถ้าเราตัดคำกริยาช่วยออกเป็น พวกเธอเขียนหนังสือ แสดงว่า เขากำลังเขียนหนังสืออยู่นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่มคำกริยาช่วยขึ้นมาเป็น พวกเธอต้องเขียนหนังสือ แสดงว่ามีการชี้ชัด ชี้เฉพาะเจาะจงไป ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย กริยาเราเรียนมาแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกัน เรียนแล้ว ถ้าเราไม่มีกิจกรรมท้าทายความรู้ เราก็จะไม่รู้ว่านักเรียนเนี่ยมี องค์ความรู้มากน้อยเพียงใดนะครับ วันนี้เราก็เลยท้าทายความรู้เรื่องคำกริยา วันนี้ครูโยมาในเกมกริยาอาการ กติกานะครับ 1. ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียง1ข้อนะครับ ให้สอดคล้องกับคำถามที่กำหนด 2. คำถาม1ข้อมีเวลาให้5วินาทีนะครับ 3. ตอบถูกได้1คะแนนและตอบผิดไม่ได้คะแนน 4. บันทึกคะแนนลงในสมุดด้วยนะครับ ตอนนี้ครูโยให้เวลานักเรียน5วินาที ในการให้นักเรียนเอาสมุดมา วันนี้มีทั้งหมด10ข้อด้วยกันนะครับ ก็เขียนด้านบนเลยว่าเกมกริยาอาการ แล้วก็เขียนเรียงข้อลงมาเป็นเลขไทยนะครับ1ถึง10ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย ข้อที่1นะครับคำถาม คำกริยาหมายถึง 1. คำที่แสดงอาการ 2. คำที่ใช้แทนคำนาม จับเวลา คำตอบก็คือคำที่แสดงอาการนั่นเอง ต่อไปเป็นข้อที่2นะครับ คำถามคำกริยามีทั้งหมดกี่ชนิด 1. มี4ชนิด 2. มี5ชนิด จับเวลา คำตอบก็คือมี4ชนิดนั่นเอง ก็ได้แก่ชนิดอะไรบ้างครับนักเรียน 1. อกรรมกริยา 2. สกรรมกริยา 3. วิกตถกริยา 4. กริยานุเคราะห์นั่นเอง ต่อไปไปต่อที่ข้อที่3นะครับ คำถาม กริยาที่ต้องการกรรมมารองรับ คือข้อไหนกันนะ 1. อกรรมกริยา 2. สกรรมกริยา จับเวลา คำตอบก็คือสกรรมกริยานั่นเองนะครับ ต่อไปไปต่อที่ข้อ4นะครับ คำถาม กริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับ 1. อกรรมกริยา 2. สกรรมกริยา จับเวลา คำตอบก็คืออกรรมกริยานะครับ เพราะว่าอะคือไม่นะครับ จำได้ไหมเอ่ยเด็กๆ ต่อไปไปต่อที่ข้อ5นะครับ ครึ่งทางแล้วนะครับ คำถาม คำกริยาที่ต้องเติมเต็ม 1. วิกตถกริยา 2. กริยานุเคราะห์ จับเวลา คำตอบก็คือวิกตถกริยานั่นเอง ต่อไปข้อที่6นะครับ คำถาม คำกริยาช่วย 1. วิกตถกริยา 2. กริยานุเคราะห์ จับเวลา คำตอบก็คือ ข้อ2ครับ กริยานุเคราะห์ เพราะว่า นุเคราะห์มาจากคำว่าอนุเคราะห์แปลว่าช่วยเหลือนั่นเอง ข้อที่7 คำถาม ข้อใดมีสกรรมกริยา 1. ฉันตัดกระดาษ 2. ลุงตู่นอน จับเวลา คำตอบก็คือ ข้อ1นะครับ ฉันตัดกระดาษ จำได้ไหมเอ่ย สกรรมกริยาต้องมีกรรมมารองรับ เราพิจารณาข้อนี้ ฉันคือประธาน ตัดคือกริยา ส่วนกระดาษคือกรรม เพราะว่ากระดาษถูกฉันตัดนั่นเอง เพราะว่าโดนกระทำนะครับ ส่วนลุงตู่นอน ลุงตู่เป็นประธาน นอนเป็นคำกริยา แต่เป็นอกรรมกริยา เพราะว่าไม่ต้องมีกรรมมารองรับนะครับ ต่อไปข้อที่8 คำถามมีอยู่ว่า ข้อใดมีอกรรมกริยา ข้อ1 ครูโยกินส้มตำ ข้อ2 โรคโควิดหาย จับเวลา คำตอบก็คือ โรคโควิดหาย เรามาพิจารณานะครับ โรคโควิดคือประธาน หายคือกริยา ไม่ต้องมีกรรมมารองรับก็รู้ว่าโรคนี้หายนะครับ แต่ถ้าเผื่อเป็นข้อ1นักเรียนมาดูนะครับ ครูโยเป็นประธาน กินเป็นกริยา ส่วนส้มตำเป็นกรรม เพราะว่าถูกครูโยกินนั่นเอง ถ้าเรามาดูว่าครูโยกินก็จะไม่รู้ว่าครูโยกินอะไรเลยต้องมีกรรมมารองรับ ก็คือคำว่าส้มตำนั่นเอง ต่อไปข้อที่9นะครับ คำถาม ข้อใดมีวิกัตถกริยา ข้อ1 คุณปู่เป็นตำรวจ ข้อ2 เธอกำลังเล่นของเล่น จับเวลา คำตอบก็คือ ข้อ1นั่นเอง คุณปู่เป็นตำรวจเป็นก็คือเป็นวิกัตถกริยานะครับ อย่าลืมนะว่าตำรวจไม่ใช่กรรม แต่เป็นส่วนเติมเต็มทำให้รู้ว่าคุณปู่เป็นอะไรนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วข้อที่10 คำถาม ข้อใดมีกริยานุเคราะห์ ข้อ1 สุนัขเล่นลูกบอล ข้อ2 คุณต้องกินน้ำพริก จับเวลา คำตอบก็คือข้อ2ครับ คุณต้องกินน้ำพริก เรามาพิจารณานะครับ ถ้านักเรียนเห็นนักเรียนจะรู้เลยว่าคำกริยาหลักคืออะไรในข้อ2ก็คือคำว่ากินนั่นเอง ส่วนคำว่าต้องก็คือกริยานุเคราะห์ เพราะว่ากริยานุเคราะห์จะต้องอยู่หน้ากริยาหลักเสมอนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ 10 ข้อ 10 คะแนนนะครับ ต่อไปเราจะมาดูระดับความสามารถทางภาษาไทยของนักเรียนกันหน่อยนะครับ ถ้านักเรียนได้ 9-10 คะแนนนะครับ ระดับความสามารถทางภาษาไทยจะอยู่ที่ระดับดีเยี่ยมปรบมือให้เลย แต่ถ้านักเรียนได้ 7-8 คะแนน ระดับความสามารถทางภาษาไทยจะอยู่ที่ระดับดี ถ้านักเรียนได้ 5-6 คะแนน ระดับความสามารถทางภาษาไทยจะอยู่ที่ระดับพอใช้ ส่วนถ้านักเรียนได้ 0-4 คะแนน ระดับความสามารถทางภาษาไทยจะอยู่ที่ระดับปรับปรุง ถ้านักเรียนได้คะแนนน้อย ไม่เป็นไร ไม่ต้องเสียใจ ย้อนกลับไปดูต้นคลิปแล้วก็ทำใหม่นะครับครูโยเชื่อว่านักเรียนจะได้ 10 คะแนนเต็มดีเยี่ยมแน่นอน วันนี้นะครับครูโยก็ขอฝากนะครับ เกิดเป็นคนไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องนะครับ วันนี้ครูโยลาไปก่อน สวัสดีครับ